โม่ โม่ครับ ตามติดชีวิตโม่ หมาที่เกือบถูกฆ่าตามติดชีวิตโม่ อันนี้ที่นอนของโม่ อันนี้ที่นอนของโม่ใช่ไหมครับใช่ครับนี่ที่นอนของโม่ อันนี้ก็ตามติดชีวิตเอก หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วเอกครับ เอกครับ เอกครับ เอกครับทำอะไรครับ เอกครับทำอะไรครับเห็ดอย่างเงี้ยมายาน้ำกูน่าเห็ดหนังมาหนางกูน่าไก่ไก่ ไก่กัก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  กัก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  เอกเอกครับ เอกครับ เออหูแล้วหูแล้ว มอครับมอครับ อะโมครับ โมครับโมครับ ไอ้เก้เก้เก้ครับ ขอตังค์หน่อยเอ้ยขอมือหน่อยขอมือฮึบ เก่งลูกเก่ง <laughs> เก่งเอ้ย